ถ้าเสริมหน้าผากไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถยังไปฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดโบท็อกซ์ได้ไหม มีคนไข้ชอบถามว่าหลังเสริมหน้าผากเนี่ยมันจะทำให้หน้าผากเรียบไหมแล้วมันจะยังย่นอยู่ไหมในบางรายที่คนไข้หน้าผากย่นนะฮะชอบย่นหน้าผากขมวดคิ้วเนี่ยแล้วก็มีคนถามว่าถ้าเสริมหน้าผากไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถยังไปฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดโบท็อกซ์ได้ไหมอันนี้ตอบเลยว่าได้เพราะว่า แผ่นซิลิโคนที่เราใส่เข้าไปนะฮะมันอยู่ชั้นลึกสุดเลยชั้นติดกระโหลกเลยติดกระดูกเลยนะฮะแต่ว่าชั้นที่เราฉีดโบท็อกซ์เนี่ยเราฉีดบริเวณชั้นใต้ผิวหนังหรือว่าชั้นกล้ามเนื้อแค่นั้นเองคือชั้นที่ตื้นกว่าซิลิโคนเพราะงั้นมันจะอยู่คนละตำแหน่งกันหลังจากที่เราเสริม หน้าผากไปด้วยซิลิโคนแผ่นเนี่ยก็ยังสามารถฉีดโบท็อกซ์ได้ตามปกตินะฮะ